สวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะครูน็อตวันนี้นะคะในหน่วยที่หกค่ะสุขภาพดีมีสุขนะคะเรื่องที่สี่ค่ะพักผ่อนพักผ่อนสุขใจนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับครูเหมียว ครับ
วันนี้นะคะก่อนที่เด็กๆจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสถานที่พักผ่อนต่างๆนะคะให้เด็กๆไปฟังเพลงเรารักสะอาดค่ะไปฟังเพลงกันเลยไปกันเลย
หนูน้อยยิ้มสวยหน้าใส เคล็ดลับง่ายๆใช้แปรงสีฟัน แปรงขึ้นแปรงลงทุกวันจะได้มีฟันขาวสะอาดดี อาบน้ำวันละสองหน เด็กๆทุกคนจำให้ถ้วนที รักความสะอาดเช่นนี้สุขภาพดี มีสุขจริงเอ่ย หนูน้อยยิ้มสวยหน้าใส เคล็ดลับง่ายๆใช้แปรงสีฟัน แปรงขึ้นแปรงลงทุกวัน จะได้มีฟันขาวสะอาดดี อาบน้ำวันละสองหน เด็กๆทุกคนจำให้ถ้วนที รักความสะอาดเช่นนี้ สุขภาพดี มีสุขจริงเอ่ย
คุณเหมียวครับคุณเหมียวเคยไปสถานที่พักผ่อนต่างๆไหมครับ
ค่ะ สถานที่พักผ่อนใช่ไหมคะสถานที่พักผ่อนมีเยอะนะคะคุณน็อตค่ะที่คุณเหมียวชอบชอบเลยอย่างแรกก็คือภูเขาค่ะเพราะคุณใช่ค่ะเพราะภูเขาเนี่ยเป็นสถานที่ที่มีต้นไม้เยอะๆค่ะ
อ๋อภูเขา ครับ
แล้วก็มีความเขียวชอุ่มนะคะคุณเหมียวชอบมันดูแลสบายตามากค่ะ
ครับ
แต่สถานที่ที่คุณเหมียวชอบไปก็คือพวกอุทยานค่ะคุณน็อตจะชอบไปกางเต็นท์นะคะแต่ว่าที่สถานที่พวกนี้นะคะคือจะต้องมีกฎระเบียบต่างๆค่ะคือเจ้าหน้าที่เขาจะมีกฎต่างๆเลยก็จะมีสัตว์อยู่ร่วมด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำตามกฎ
อืม ครับ ครับ
ถ้าเราไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะคะเราจะต้องทำตามกฎระเบียบต่างๆนั่นเองค่ะคุณน็อต
อืม
และสถานที่ที่สองนะคะก็คือทะเลค่ะคุณน็อต
ครับผม
คุณเหมียวชอบไปทะเลมากเลยค่ะเพราะที่ทะเลนะคะเเขาจะมีน้ำสะอาดน้ำใสคุณเหมียวชอบมากค่ะ
อืม ครับ
แต่ว่าที่ทะเลเนี่ยน้ำของเขาเนี่ยจะค่อนข้างเค็มใช่ไหมคะคุณน็อตก็เคยไปเนาะ
เค็มเนาะ ใช่ครับ
ค่ะ นะคะค่อนข้างเค็มนะคะแล้วก็แดดแรงค่ะแดดจัดมากนะคะถ้าเป็นแผลอยู่เนี่ยเป็นโดนน้ำนะคือจะแสบมากเลยค่ะ
แล้วถ้าเด็กๆทิ้งขยะไม่เป็นที่ไม่เป็นทางนะครับคุณเหมียวอ่า
โอ้ใช่แล้วค่ะถ้าเราไปที่สถานที่ต่างๆที่เที่ยวนะคะคุณน็อตเราควรรักษาความสะอาดค่ะ
อืม
ทำตามกฎระเบียบต่างๆนะคะของสถานที่นั้นๆถ้าเราทิ้งขยะเนี่ยเด็กๆคิดว่าหรือว่าคุณน็อตก็แล้วแต่ค่ะถ้าคุณน็อตไปเนี่ยไปเที่ยวที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าคุณน็อตเห็นขยะเยอะๆคุณน็อตจะรู้สึกยังไงคะ
ไม่จะไม่อยากไปเลยครับคุณเหมียว
ใช่ไหมคะเราก็คงจะไม่ชอบเนาะแล้วที่สำคัญคือสัตว์ค่ะเขาไม่รู้เขาก็จะไปกินขยะที่เราทิ้งอีกสัตว์ก็จะตายค่ะคุณน็อตนะคะเพราะฉะนั้นเราไปที่ไหนก็แล้วแต่นะคะถึงจะเป็นขยะเล็กๆน้อยๆเด็กๆอาจจะคิดว่าเอ้ยแค่เปลือกลูกอมแค่ไม้ไอศครีมทิ้งไปเลยในทะเลทิ้งไปเลยในภูเขาสัตว์เขาไม่รู้ค่ะว่าคืออะไรเขาก็ไปกินต่อนะคะเพราะฉะนั้นให้เด็กๆนะคะดูแลด้วยควรเก็บมาค่ะเราเอาอะไรไปเราก็เก็บทุกชิ้นทุกอย่างนะคะเอามาให้หมดนะคะ
อื ม ครับ ใช่
และที่สำคัญค่ะอย่างเช่นทะเลนะคะถ้าเราไปเจอเนี่ยสัตว์ต่างๆใช่ไหมคะเราก็ไม่ควรไปจับเขานะคุณน็อต
อืม ครับ
อย่างเช่นพวกปูพวกอะไรอย่างเงี้ยควรปล่อยให้เขาอยู่ธรรมชาติเนาะ
ใช่ครับ
นะคะใช่แล้วค่ะ
อ่าแล้วเรารักษาดูแลตัวเองเวลาไปเที่ยวได้ยังไงครับคุณเหมียว
ค่ะ โอ้เวลาเราไปเที่ยวนะคะเวลาเราไปกับพ่อแม่เนาะเราก็ควรอยู่กับผู้ปกครองค่ะอย่างเช่นไปภูเขาเนี่ยมันพื้นที่มันไม่ใช่ว่าพื้นที่ที่จะเป็นที่เรียบเนาะคุณน็อตเนาะ
อืม ใช่ครับผม ใช่ครับ
ค่ะพื้นที่มันเป็นพื้นที่สูงเราอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับสามารถตกเขาได้นะคุณเหมียว
ใช่แล้วค่ะทะเลก็เหมือนกันค่ะต้องมีผู้ใหญ่เล่นด้วยหรือผู้ใหญ่ไปอยู่ด้วยนะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นจะโดนคลื่นใช่ไหมคะคลื่นพัดออกไปเนี่ยเราไปอยู่กลางทะเลเลยใช่ค่ะอันตรายมากนะคะและที่สำคัญนะคะช่วงนี้เลยคุณครูขอฝากอย่างหนึ่งคือช่วงนี้เราไปไหนไม่ได้นะคะคุณน็อตเพราะว่าช่วงโควิด
ใช่ครับ กลางทะเลเลยเนาะ อืม
สิบเก้า เนาะ
อืมใช่ครับ
ก็คือเราจะต้องกักตัวอยู่ที่บ้าน
ใช่
ถึงเราจะไม่ได้ไปที่ไหนก็แล้วแต่ค่ะอยู่ที่บ้านเราก็สามารถเที่ยวได้หรือพักผ่อนได้ทำกิจกรรมในใช้ค่ะในครอบครัวของเราเองค่ะอาจจะ
กิจกรรมในบ้านเนาะคุณเหมียว อย่างเช่นอะไร
อาจจะทำขนม
อืมกับข้าวเนาะอืม
ทำกับข้าวกับพ่อแม่ใช่ค่ะทำขนมทำกับข้าวทำอะไรก็แล้วแต่นะคะที่เป็นกิจกรรมในครัวเรือนหรือว่า เด็กๆเนี่ยอาจจะมาดูคลิป
ครับ
คลิปวิดีโอที่คุณครูนะคะได้ถ่ายทุกๆวันเนี่ยนะคะให้เด็กๆดูเลยค่ะดูไปให้หมดเลยครบจนหมดไม่ใช่ดูแค่อนุบาลสองก็ได้ดูดูซิว่าของน้องอนุบาลหนึ่งของพี่อนุบาลสามเนี่ยเขาเรียนเรื่องอะไรบ้าง
ใช่ไหมครับ ครับ
เราจะได้ความรู้ไปด้วยในตัวนะคะคุณน็อตและที่สำคัญค่ะนอกจาก เราจะทำกิจกรรมในครัวเรือนแล้วเนี่ยโทรศัพท์เราดูได้ค่ะคุณน็อตไม่ใช่ว่าดูไม่ได้เป็นการพักผ่อนอย่างหนึ่งนะคะ
ดูได้ครับ แต่ดูให้เป็นเวลาใช่ไหมครับคุณเหมียว
ใช่แล้วค่ะดูให้เป็นเวลาไม่ควรดูเยอะนะคะควรมีเวลานะคะช่วงนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีถ้าคิดเราเป็นเรื่องที่ดีเนาะก็คือพ่อแม่เนี่ยได้อยู่กับเด็กๆมากขึ้น
อ่า ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ค่ะเราได้อยู่กับลูกๆมากขึ้นนะคะใช้เวลาในครอบครัวค่ะให้คุ้มนะคะก็คือให้ความอบอุ่นเขานะคะอยู่ด้วยกันทำกิจกรรมร่วมกันนั่นเองค่ะคุณน็อตนะคะต่อไปนะคะเราไปทำใบงานกันได้เลยค่ะ
ใช่ครับ ไปเลย
One eternity later.
หน่วยที่หกนะคะสุขภาพดีมีสุขค่ะเรื่องที่สี่นะคะพักผ่อนสุขใจค่ะให้เด็กๆนะคะระบายสีและโยงภาพที่เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจค่ะมายังผังแบบฟอร์มนะคะให้เด็กๆสังเกตดูนะคะเด็กๆเห็นเด็กๆสองคนไหมคะกำลังพักผ่อนกันเลยค่ะเขากำลังเล่นอะไรอยู่คะ ใช่แล้วค่ะเล่นลูกบอลนั่นเองนะคะให้เด็กๆโยงเส้นนะคะให้พาน้องสองคนนะคะไปยังสถานที่ที่เด็กๆคิดว่าเป็นที่พักผ่อนซึ่งเราไปแล้วเนี่ยผ่อนคลายมีความสุขนั่นเองค่ะมาดูสถานที่แรกนะคะนั่นคือทะเลค่ะถ้าเด็กๆคิดว่าสถานที่นี้คือที่พักผ่อนนะคะให้เด็กๆโยงเส้นไปได้เลยค่ะ ต่อมานะคะในห้องเรียนของเรานั่นเองค่ะใช้สถานที่พักผ่อนไหมนะ ต่อไปค่ะ เป็นแม่น้ำนะคะมีเป็ดสองตัวกำลังว่ายน้ำอยู่เลย นะคะต่อมาค่ะเด็กๆกำลังว่ายน้ำนั่นเองค่ะ และต่อมานะคะเด็กๆคนนี้นะคะกำลังเล่นสไลเดอร์นั่นเองค่ะเขามีความสุขมากเลยใช่ไหมคะ และต่อมาค่ะ เด็กคนนี้กำลังไปโรงเรียนค่ะสวัสดีคุณครูเรียบร้อยมากค่ะ มานะคะเด็กคนนี้ไปออกกำลังกายค่ะเอ๊ะใช้การพักผ่อนไหมนะ และสุดท้ายค่ะเด็กๆนะคะกำลังเข้าเข้าแถวเคารพธงชาติค่ะ นะคะถ้าเด็กๆคิดว่า ภาพใดนะคะคือสถานที่พักผ่อนหย่อนใจนะคะให้เด็กๆโยงเส้นแล้วระบายสีมาให้สวยงามนะคะ
โดนช้อนแกงว่ะ อยากโดนช้อนแกงว่ะ อยากน็อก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 อ่ะอยากเข้าโรงพยาบาลแบบช็อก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 